ความจนที่เป็นอยู่เนี่ยจะจนต่อหรือพอแค่นี้ ทุกอย่างต้องเริ่มจากการเรียนรู้ ก่อนที่จะมี ประสบการณ์ได้ ต้องเกิดการเรียนรู้ พอเรียนรู้แล้วมันจะกลายเป็นเหตุการณ์ครับ เมื่อกลายเป็นเหตุการณ์แล้วถึงจะเรียกว่าประสบการณ์ อันนี้ไม่มีในพจนานุกรม ไม่มีในที่ไหนหรอกผม บัญญัติมาเองนั่นแหละ แล้วลองไล่เรียงว่ามันถูกไหม เรียนรู้อะไรอ่ะครูเต คนอายุเยอะกว่า คนอายุเยอะกว่าเขาก็เรียนรู้เยอะกว่าสิ ถ้าอย่างนั้นเพราะเขาต้องเจอเหตุการณ์แล้วก็กลายเป็นประสบการณ์ไง ไม่ใช่เลย เพราะถ้าคุณเจอเรื่องราวต่างๆเนี่ย จนอายุ 70-80 แล้วไม่ผ่านการเรียนรู้ นั่นเท่ากับยังไม่เกิดเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นกับคุณจริงๆ เช่น เรื่องความรัก เรื่องการเงิน เรื่องสุขภาพ เรื่องความสัมพันธ์ เรื่องการเสียใจดีใจความร่ำรวย ถ้าความร่ำรวยไม่ผ่านการเรียนรู้ มันจะมีคำว่ารวยกับจนครับ มันก็วนอย่างเงี้ย ชีวิตคุณไม่ผ่านการเรียนรู้การร่ำรวยนะ ในเรื่องของกฎแรงดึงดูดที่ผมสอนนะ มันก็จะมีอะไร รวยกับจน แต่เมื่อผ่านปุ๊บ มันจะเป็นแค่เหตุการณ์ครับ อ๋อ เหตุการณ์ตอนนั้นที่ผมเคยลำบาก นะ พอเป็นเหตุการณ์ปุ๊บ ผมเรียกว่าเป็นประสบการณ์ ผมมีประสบการณ์เกิดขึ้นทันทีครับ คราวนี้มันไม่ใช่ว่าต้องอายุเยอะกว่าถึงจะมีประสบการณ์ เพราะจริงๆแล้ว เหตุการณ์เกิดขึ้นกับเราในทุกๆขณะตอนนี้ แต่เรามีสติสัมปชัญญะหรือไม่ที่จะรับรู้และเรียนรู้มัน คำว่าประสบการณ์หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยมีประสบการณ์เลยด้วยซ้ำ เพราะ ยังไม่ได้เรียนรู้มัน เลยไม่เรียกว่าประสบการณ์ครับ ประสบการณ์คือจบแล้ว ทุกอย่าง มันได้รับรู้แล้วเรื่องนี้ เช่น เมื่อกี้ผมไปตัดผม เอาสดๆเลย ช่างตัดผมบอกว่า หมาตาย <laughs> หมาตัวนั้นตายแล้วนะ โดนรถชนนู่นนี่นั่น แต่พี่เริ่มรู้แล้ว ว่าจะไปเอามาใหม่ หรือจะพอ ตอนนี้พี่พอละ เพราะพี่ฝังหมามามากกว่า10ตัวละ ตายก็เอามาเลี้ยงใหม่ ตายก็เอามาเลี้ยงใหม่ พี่ไม่อยากจะเสียใจวนซ้ำ เห็นไหมว่ามันเป็นวัฏจักรวนซ้ำมากกว่า เป็น10 ปีในการเลี้ยงหมาของเขา อาจจะทำร้ายจิตใจคนรักหมารักแมวนิดนึงนะเพราะผมเองก็เลี้ยงแมวเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหมาเหมือนกัน ผมเอง เมื่อตื่นขึ้นผมได้มองเห็นว่าวันหนึ่งผมจะต้องเสียใจเพราะหมาเพราะแมวตัวนี้แน่ๆและถ้าการเสียใจนี้จะเป็นการเสียใจครั้งสุดท้ายของผมไอ้แมวตัวเนี้ยที่ผมเลี้ยงเนี่ย วันหนึ่งผมต้องเสียใจที่มันจากผมไป แต่จะเป็นแมวตัวสุดท้ายครับผมจะไม่เอากลับมาเลี้ยงอีก เพราะผมได้รับรู้แล้วว่า มีจากกันแน่นอน เท่ากับผมได้เรียนรู้ครับการเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวของผม มันได้เรียนรู้แล้วว่าวันหนึ่งมันก็ต้องจากกัน ไม่ว่าจะด้วยจากเพราะแก่หรือจากเพราะโดนรถชนหรือจากเพราะอะไรก็ตาม และมันจบผมเห็นตอนจบแล้วว่าผมจะไม่นำตัวอื่นหรือ เอาตัวอื่นมาเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงเป็นอะไรอย่างเงี้ย เพราะเหงาเพราะนั่นเพราะนี่ไม่แล้วไม่มีเพราะอะไรแล้วเพราะผมอยู่กับตัวเองได้แล้ว ผมตื่นขึ้นมาแล้ว ผมอยู่กับตัวเองโดยที่ไม่มีอะไรเลยด้วยมีความสุขมากพอแล้ว จนตอนนี้การเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวของช่างตัดผมของผมเขาเพิ่งได้รับรู้เขาเพิ่งมาบอกผมนะผมก็เงียบผมก็ยิ้มนี่สินะที่เขาเรียกว่าการเรียนรู้ เขาได้เรียนรู้แล้วหลังจากที่ฝังหมามามากกว่า10ตัว <laughs> เห็นไหมต้องผ่านวนเวียนเป็นวัฏจักร ถ้าเขาไม่ผ่านเรื่องนี้เขาก็ยังจะเอามาเลี้ยงอีกเพราะเขาคิดว่าไม่รู้จะทำอะไรเลี้ยงอีกก็ได้เพื่ออะไร รู้สึกเหงา รู้สึกอะไรนี้เขาเห็นแล้วว่ายังไงวันใดวันหนึ่งก็ต้องจาก เขาได้รับการ เรียนรู้ครับ เกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงสัตว์ของเขาเกี่ยวกับเรื่องเล็กๆแค่นี้ ปุ๊บ ได้เรียนรู้แล้วเป็นอะไรเขาเรียกว่าเหตุการณ์ครับ ข้อ2มาทันทีครับพอเกิดเหตุการณ์ปุ๊บเขาเลยเล่าให้ผมเป็น ประสบการณ์ได้ มันไม่เกี่ยวครับว่าอายุเท่าไหร่ เพราะสิ่งที่เขาพูดน่ะ มันคือสิ่งที่ผมพูดมาก่อนหน้านั้นแล้วตั้งหลาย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 ปีว่าผมไม่อยากเลี้ยง เพราะผมรู้ว่าวันหนึ่งผมจะเสียใจ แล้วบอกอ้าวแล้วรู้วันหนึ่งจะเสียใจเอาไอ้แมวตัวนี้มาเลี้ยงทำไมผมจะเล่าอะไรให้ฟัง แมวตัวนี้เป็นแมวสีดำ ผมเรียกมันว่าแมวพันธุ์วัด <laughs> สีก็ สีดำ มีลายก็ไม่ได้ลายสวย หางก็กุดไม่ได้กุดขนาดกุดนะกุดไปเลยก็ยังพอว่าอันนี้หางมีอยู่ครึ่งเดียว โดนทิ้งอยู่กลางถนนครับ แล้วกลางถนนนั้นน่ะไม่มีรถตัวไหนเก็บมันขึ้นมามีรถผมเนี่ย เอาแล้วผมคิดในใจตอนที่เจอมันตอนนั้น เอาแล้ว แม่เอายังไงดี ตายแน่ๆถ้าเราขับผ่านไป ก็เลยเปิดสัญญาณไฟขอทางและลงไปอุ้มมันขึ้นมา พอไปอุ้มมันขึ้นมาเนี่ยมันก็ขู่โอ้โหเก่งกล้าสามารถแต่ตัวเนี่ยเท่าฝ่ามือ จนตอนนี้มันโตมากแล้วบางทีไลฟ์สดผมหรือเวลาสอนอยู่ทุกคนจะเห็นมันเดินผ่านกล้องไปกล้องมา ผมรู้ครับวันหนึ่งมันก็ต้องจากผมไป ผมได้ถอยใจไปรอตั้งแต่ตอนมันเด็กเรียบร้อยแล้ว แต่ตอนนี้ช่างตัดผมของผมเนี่ยเขาเพิ่งบอกว่า พี่คงไม่เอามาเลี้ยงแล้วแหละแต่ก็ยังก้ำกึ่งแต่ตอนเนี้ย คิดแล้วไม่เอามาละอะไรอย่างเงี้ยนะ เกิดการเรียนรู้เรื่องนี้ เกิดเหตุการณ์ขึ้นมาแล้ว แล้วถึงเรียกว่าประสบการณ์แต่ถ้า ไม่เกิดการเรียนรู้เขาจะเล่าให้ผมฟังอีกแบบนึงมาพี่โดนรถชนโอ้สงสารมันจังแต่เดี๋ยวพี่เอาตัวใหม่มาเลี้ยงนะนี่นู่นนี่โอ้แต่คิดถึงมันจังมันจะวนซ้ำอยู่นั่นแหละไม่เรียนรู้และอย่าเรียกว่านั่นคือเหตุการณ์ครับยังไม่เกิดเหตุการณ์ เพราะคำว่าเกิดเหตุการณ์มันจะไม่มีคำว่าดีหรือไม่ดี เหตุการณ์คือคุณเดินไปเซเว่น เจอคนสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์แล้วขับไปคุณไม่ได้ว่าเขาดีหรือไม่ดีเลยนั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คุณจะไม่ตัดสินครับ คุณอาจจะตัดสินก็ได้แต่คุณจะวางลงอะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจะหาว่าปล่อยวางหรือเปล่ามันไม่ใช่การปล่อยวางแบบนั้นนะ มันเริ่มจากการเรียนรู้ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งบอกนี่ไม่ใช่การต่อว่าคนที่อายุเยอะกว่าว่าเขาไม่เรียนรู้ แต่ว่ามันต้องหลุด ออกจากวัฏจักร เหมือนบางคนมีความรัก โดนเขาต่อว่าตบตีนะ โดนเขากินเหล้าโดนเขาด่าโดนเขานอกใจก็วนซ้ำอย่างนั้นเพราะไม่เกิดการเรียนรู้ พอเมื่อเกิดการเรียนรู้ปุ๊บมันจะต้องมีอะไร ตัดสินใจ จะอยู่หรือจะไป เหมือนคนเลี้ยงหมาช่างตัดผมผมบอกว่า จะเอามาเลี้ยงต่อหรือพอแค่นี้ตัดสินใจพอตัดสินใจปุ๊บนั่นคือเกิดการเรียนรู้แล้วเกิดการเลือกเกิดขึ้นเส้นทางเกิดขึ้นครับ เรียกว่าเหตุการณ์ และนั่นถึงจะประทับลงไปเป็นประสบการณ์ สิ่งที่ผมนำมาเล่าให้ฟังน่ะ ทุกๆคนครับ เจอเหมือนผมนั่นแหละ ความรวยความจนความดีความชั่วความหยาบคายความเลิศเลอประเสริฐศรี ความอยากได้อยากมีความไม่อยากได้ไม่อยากมีมันเป็นปกติที่ผมก็เป็นผมก็คือคนคนหนึ่งครับ เลยถามมีคน toxic ถามว่าเป็น life coach เหรอ เอาประสบการณ์ไหนมาสอนผมเลยบอกว่ามันไม่ใช่ประสบการณ์ อย่าเพิ่งบอกว่าประสบการณ์เพราะถ้าอย่างนั้นผมจะใส่วิกหัวงอกๆทำหน้าแก่ๆแล้วก็บอกว่าผมมีประสบการณ์เยอะมันไม่ใช่ แต่ประสบการณ์ต้องผ่านการหนึ่งครับผ่านด่านแรกให้ได้ก่อนคือเรียนรู้ เรียนรู้ต้องประกอบการตัดสินใจด้วยนะครับ เหมือนถ้าคุณนั่งอยู่ในห้องเรียนแล้วบอกเรียนรู้ ไม่ตัดสินใจไม่ทำข้อสอบกาอะไรเลยไม่เรียกว่าเรียนรู้ไม่เรียกว่ารู้ด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่อย่าเพิ่งมองว่าคนนั้นมีประสบการณ์หรือไม่มีประสบการณ์ ให้ดูสิ่งที่เขาทำครับ อย่าเพิ่งไปบอกครับ อย่าเพิ่งปัดเขาหนี อย่าเพิ่งตัดสินจากใครอะไร แต่ให้ดูสิ่งที่เขาทำครับมันไม่ใช่อายุน้อยอายุมากมันไม่ใช่หน้าตาดีกว่าหรือรวยกว่าจนกว่าแต่มันคือสิ่งที่เขา เรียนรู้มา การเรียนรู้อย่างที่บอกไม่ใช่ท่องจำ ไม่ใช่ไปเรียนกับโค้ชกับครูกับสถาบันการศึกษาไหนแต่เรียนรู้มานั่นคือตัดสินใจครับเขากระทำมา